สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรา
ปลูกปีศาจครับ อีกแล้ว
วันนี้อ่าเรามีคนไม่มีคอนเทนต์อะไรครับ ถ่ายเล่นเฉยๆก็ มาดูกันนะฮะว่าที่ลานธรรมของโรงเรียนอุ้มแออึกอามีอะไรนะครับอ่าอย่างแรกนะครับคุณเค้กอ่าทัวร์หนะครับ
โอเคครับ ก็นี่เลยครับ นี่คือสถาปัตยกรรมโรงเรียนเรานะครับ เป็น ซากอะไรทำโบราณนะครับ คุณแซนโชว์หน่อยครับ มาใช้งานยังไงครับผม
นี่นะปกตินะครับ ส่วนนี้มันจะเป็น ส่วนไว้เรียกดาบ Excalibur นะครับโดยเราต้องเป่านะครับ แล้วแสงมันจะลงมาปุ๊บนี่ แล้วเราก็ต้องดึงดึงดาบออกจากตรงนี้ครับ นี่ดาบ มันจะเป็นก้อนหินอย่างนี้ก่อน เราต้องเอาไปตี เราต้องเอาไปตีก่อน
ตีที่ไหนอะ
นี่เราต้องตีก่อนนะครับ ปุ๊บ นี่ได้ดาบแล้วครับ ดาบ Excalibur ในตำนาน ที่เรา <laughs> ที่เราทำ
จะกระเฮียได้หรอกไอ้เฮีย
เป็นตู้
ขอบคุณครับ นี่
ขอบคุณครับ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 นี่นะครับดาบเอ็กคาลิเบอร์ขอบคุณมากขอบคุณคุณแซมมากนะครับผมต่อไปเราต่อต่อไปต่อไปที่คุณคุณเค้กนะครับผมเชิญครับ
พูดเฮียอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปครับคืออะไรครับสิ่งของที่แนะนำ
ก็ต่อไปนะครับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไง room service ของเรานะครับเอ่อพวกบริการต่างๆนะครับ เวลา เราไปแบบโรงแรมต่างๆนะครับ มันก็จะมีนะครับ ส่วนโรงเรียนเรามีนะครับ เป็นที่นั่งนะครับ สามารถนั่งตรงไหนก็ได้เลยครับ นี่อย่างเช่นตรงนี้
นี่นี่นี่
นี่ นั่งได้นะครับ นี่มีที่นั่ง
เต็มเลยฮะ
ทั่วเลยนะครับเต็มเลยนะครับให้
แพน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 ดูแพนดู
เด็กโรงเรียน อู แอล อาร์ นะครับ ได้ใช้งานกันนู่นนู่นนู่น ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับ นั่นคือศาลาลานธรรมของโรงเรียนเรานะครับ ถามว่า มันมีอะไรไหมนะครับ ก็
ไม่ ไอ้ยมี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 
มีครับมีมี
มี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 
มีแหละ
แบบ
แต่ว่าคนส่วนมากที่ไปตรงนั้นก็
นั่งสมาธิใช่ไหม
นอน เป็นที่ที่ร่มรื่นมากๆ
เราอยู่ที่ดาวแอสแอสโทรนอนะครับเราเราอยู่ดาว astronaut นะครับเราเรียนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยอุ้มอุ้มแอร์อึกอานะครับ
โอเคครับเราจะรีวิวต่อไปก็คือนี่ เห็นข้างหลังไหมครับ นั่นคือกรงขังขังอะไรนี่
เขาเรียกชาวมอเตอร์ไซค์เลียนใช่ไหม
ถามว่า ชาวมอเตอร์ไซค์เลี่ยนอย่างพวกเราเนี่ยถามว่ากลับบ้านได้ไหมตอนนี้
กลับได้แหละเออมีมีวิธีกลับบ้านอยู่ครับ
ยังไงครับ
ปีนออก
นั่นแหละ ก็อยู่ในกรงขังเรียบร้อย รถของเราก็กว่าจะเลิกกว่าจะเปิดลำไปสิบตลบ กว่าจะเปิดอ๋อ
อะไรนะอะไรนะ อ๋ออ๋อนี่นี่นะครับเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเก้าเก้าอี้สั่นนะครับเพื่อผ่อนเพื่อผ่อนคลายความเครียด เวลาเก้าเก้าอี้นวดครับเก้าอี้นวดนะครับเมื่อคุณนั่งแล้วคุณจะรู้สึกผ่อนคลายคุณคุณคุณแซนลองนั่งหน่อยครับ
ได้ครับได้
นี่นะครับนี่พนักงานจะสั่น
Look at this dude.
โดนแทงเหรอ
รีวิวต้นไม้ต้นนี้นะครับ
อืมต้นไม้ต้นนี้แหละครับ นี่ การจะรู้ว่าต้นไม้ดีไม่ดีนะครับ เราต้องชิม นี่อ่ะคุณแซม
ลองหน่อย
คุณคุณคุณต้องลองนะรู้ไหม เนี่ย เราเราจะรู้ว่าต้นไม้เนี่ยดีไม่ดีนะครับ ว่าอ่าบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์ เราต้องชิมดูนะครับ อ่านี่ คุณช้างชิมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ขึ้นหัวแท้
โอ้โห
โอ้โห
เป็นไงครับคุณป้อง
ขมมากเลย
โอ้โห
โอ้โห
เมื่อกี้ผมเห็นนะครับว่ากินเข้าตาเลยนะครับ
ทะลุทะลุออกตาย
ต่อไปนะครับเรามารีวิวนี่ก่อนนี่นี่นี่ผมเจอสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งของธรรมชาตินะครับนี่นะครับนี่ครับ คุณเค้กครับคุณเค้กนี่เรียกว่าอะไรครับ ผมรู้ไหมรู้ไหมว่าเขาเรียกกันว่าอะไร
เรียกว่าอะไรครับ
เขาเรียกว่าต้นพลาสติกขูนะครับต้นพลาสติกขูนะครับ
ชื่อญี่ปุ่นซะด้วย
เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับ
โอ้ แล้วนี่มันมันมันกินได้ไหมครับ
โอ้ต้องลองครับ คุณป้องครับ
อ่า คุณป้อง
คุณป้องครับ ลองกินหน่อยครับ
อ้ามนะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นู่นฉากเด็ดนะครับ ยามมาแล้วนะครับ นานๆทีจะเห็นยามโผล่มาครับมาแล้วเอาแล้วครับตอนนี้เปิดประตูเรียบร้อยรอ
มีมีคนไปแล้วนะครับมีคนไปแล้ว
เอาเอา
เขาเรียกว่านี้เป็นอ่าเป็นชนชั้นใหญ่นะครับชนชั้นจวยกระนุยนะครับ มาเรีวิวต่อไปมารีวิวหญ้านะครับหญ้าทำหญ้าหญ้าจากอะไรครับไม่มึงตากล้องไม่ใช่เหรอวะฮะ
เออ ไอ้เหี้ยเอ้ยเอาแล้วเพื่อนแฟนกูไปไหนอะ
อ้าว
โอ้โห
สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์สัมภาษณ์ดูสัมภาษณ์ดู
อ้าว สัมภาษณ์อะไรมึงจะแบบ
เอาเอามา เอาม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 าเอาเร็วเร็วเร็ว
นี่นี่
นี่ละรอเรียนแบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กับพวกเราอ๋ออ๋อ
จองแอง โอเคครับ เราตอนนี้เราจะไปสัมภาษณ์คนนะครับอองแองของเรานะครับ
อ๋อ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 
อ๋อ อ๋ออ๋ออองแองนะครับโอเคครับผมเห็นผมเห็นคนสัมภาษณ์แล้วครับสวัสดีครับพี่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่สวัสดีครับพี่
มึงจะเดินหนี
สวัสดีครับพี่
ครับว่าไงครับ
พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อพี่ป้องครับ
พี่ป้องเหรอ พี่อยู่มไหนครับ
มมหกครับ
มหกอะไรครับพี่
หกครับ สิบเก้าครับ
สิบเก้าเหรอครับ ผมจำได้ว่าห้องห้องเรียนมันถึงสิบเก้าเหรอครับพี่
ถึงครับถึง
พี่พี่เรียนอาคารไหนครับ
เรียนอาคารที่สิบเจ็ดลบหนึ่งบวกสองหารสามกำลังสาม
พี่ครับ
ครับ
พี่พี่พี่มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
แฟนชื่ออะไรครับ
ไม่ไม่บอกครับ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วพี่ฝากฝากฝากไอจีไหมครับ
ไม่ฝากครับไม่ให้เฮียอะไรเลยครับ
โอเคครับ
ไปครับ
ไปคนคนต่อไปกันเลย
คนต่อไปนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดี
เฮีย
สวัสดีครับพี่
ครับ
สวัสดีครับ
พี่พี่พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อชื่อตอครับ
ต่อครับ
ต่อต่ออะไรครับพี่
ต่อ
ตอตอผุดครับ
อ๋อ ต่อ
อ๋อหมายถึงอ่าที่อยู่ในน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่พี่พี่อยู่มอไหนครับ
อ๋อ
อยู่มมมห้าครับ
อ๋อมมมห้าทับอะไรครับพี่
มห้านะครับ
มห้าทับทับแปดครับ
อ๋อแล้วพี่มีแฟนยังครับ
มีแล้วครับ
ชื่อว่าอะไรครับพี่
เอ่อชื่อยาวหน่อยนะครับ
โอ้ได้ครับพี่
ชื่อชื่อ กระดอทงทงนะประจวยกลกีครับ
โอ้โห
แล้วพี่ฝากไอจีไหมครับพี่
เออไม่มีไม่เล่นไอจีครับเล่นแต่ไลน์
โอเคพี่พี่ขอบคุณครับคนต่อไปนะครับ
คนต่อไปนะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อะไรครับ
พี่ชื่ออะไรครับพี่
พี่แซนครับ
ชื่อโจชูมากเลยครับ
พี่แซนอ๋อจุ๋มมอไหนครับพี่
มสาวครับ
เหม็น
มี
มสามทับอะไรครับพี่
สาวสองครับ
เหม็นพี่ สาวดู พี่มีแฟนนะครับ
เอ่อยังไม่มีครับ
โอ้ไม่น่ามีโอ้ไม่ใช่ <laughs> ฝากฝากไอจีหน่อยครับพี่เผื่อเผื่อจะมีคนมาจีบครับพี่
เล่นเล่นเล่นใช่ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
แล้วแล้วแล้วพี่เล่นอะไรครับ
เอ่อพี่เล่นแค่เฟซครับ
อ๋อฝากฝากเฟซหน่อยได้ไหมครับพี่
เอ่อไม่ได้ครับแม่ห่วง
โอ้โห
โอ้
หน้าตาก็แบบนี้อยู่แล้ว
ผมว่าผมว่าแม่ไม่ได้ห่วงอ่ะแม่กักไว้
<laughs> แม่หยุดกำเนิด
และนี่และนี่คือคนต่อไปนะครับ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
เสือก